ถ้าเคยจดทะเบียนสมรสไทยนะคะ โดยการอัพคอร22แล้วทีนี้นะคะสามีไปหย่าเองคนเดียวเนี่ยเราต้องทำไงคะจะจดทะเบียนสมรสใหม่กับผู้ชายคนเกาหลีคนใหม่เนี่ยมาดามรับทำไหมคะเอาเป็นว่านะคะเริ่มต้นก่อนเลยมาดามรับทำนะในขั้นตอนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะในเมื่อน้องจดทะเบียนสมรสเนี่ยอัพสมรสไทยไปเรียบร้อยคือการทำคอร22นะคะสิ่งที่น้องจะต้องทำคือไปเอาใบหย่าที่เกาหลีนะคะต้องให้แฟนคนเกาหลีค่ะส่งมาให้น้องที่ประเทศไทยนะคะใบหย่าจะต้องใช้ภายใน90วันถ้ามันหมดอายุแล้วนะคะก็ต้องให้แฟนเนี่ยไปขอคัดนะคะที่สำนักงานเขตของเขาเองนะคะแล้วเขาสแกนไฟล์มาให้น้องนะแต่ถ้าน้องติดต่อไม่ได้เนี่ยโอ้โหอันนี้งานยากเลยนะ ทักมาปรึกษานะคะมาใช้งานบริการปรึกษามาดามก่อนก็ได้นะคะสำหรับคนที่ติดต่อสามีไม่ได้นะคะแต่ว่าติดสมรสไทยอยู่ถ้ายังติดสมรสไทยอยู่นะคะสถานะของน้องเนี่ยมันคือสมรสไม่สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสใหม่ได้เลยโหอันนี้ต้องระวังเลยนะสำหรับใครที่อัพคอร22จดสมรสไทยไปแล้วเวลาที่หย่าปุ๊บนะคะต้องรีบขอใบหย่าที่เกาหลีมาอัพสถานะที่ประเทศไทยให้คุณเนี่ยหย่าด้วยไม่งั้นจดใหม่ไม่ได้ซื้ออสังหาก็ยุ่งยากนะคะเพราะว่ากฎหมายไทยเนี่ยถ้าใครติดสมรสกับสามีต่างชาติเนี่ยโอ้โหยุ่งยากงานเข้าเลยค่ะดังนั้นถ้ารู้ตัวนะคะว่าสามีไปแอบหย่าเองหรือใดๆก็ตามน้องนะคะรีบขอใบหย่าจากสามีเลยนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งคือน้องเนี่ยจะต้องนะคะ มีพาสปอร์ตของสามีนะคะแล้วก็ไปขอทำเรื่องนะคะให้สถานทูตช่วยในการขอคัดนะคะเอกสารใบหย่าใบสถานะนะคะงานหย่าของเกาหลีเนี่ยเพื่อเอาใบหย่ามาอัพสมรสหย่าที่ประเทศไทยมาอัพหย่าที่ประเทศไทยนั่นแหละค่ะดังนั้นนะคะถ้าติดต่อสามีไม่ได้นะคะต้องมีเอกสารนะคะเพื่อไปให้สถานทูตช่วยนะคะโดยการไปเขียนคำร้องเนาะทีนี้ถ้าถามว่าจะจดสมรสใหม่ได้ก็ต่อเมื่อหย่าจบก่อนนะคะถึงจะจดใหม่ได้โดยการออกใบรับรองโสดแล้วถึงจะไปจดใหม่กับสามีเกาหลีคนใหม่ได้นะคะสรุปขั้นตอนคือ ถ้าเขาไปหย่าเองต้องไปขอใบหย่ามาอัพหย่าที่ประเทศไทยหลังจากอัพหย่าเสร็จปุ๊บนะคะแล้วขอใบรับรองโสดนำไปจดใหม่กับสามีคนเกาหลีคนใหม่ได้ค่ะแต่ถ้ายังไม่หย่าทำไม่ได้นะคะรีบเคลียร์ตนเองนะคะในเรื่องของงานหย่าให้จบก่อนค่ะใครสนใจอยากใช้งานบริการปรึกษานะคะทำเอกสารอยากให้มาดามทำให้ทักมาที่คอนแทคได้เลยค่ะหรือว่าใครติดนะคะสถานะสมรสกับต่างชาติแล้วอยากหย่านะคะอันนี้ก็ทักมาค่ะเดี๋ยวมาดามจะตอบคำถามให้อีกครั้งนะคะ